แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกให้ยืนเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ มาร่วมบุญถมที่ดินอีก100 ยูโรค่ะ สาธุ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วนั่งประจำที่ หันหน้าไปทางพระสงฆ์นั่งประจำที่ค่ะ นั่งเลยค่ะนั่งหันหน้าไปทางพระสงฆ์นั่งหันหน้าไปทางพระสงฆ์ นั่งเรียงแถวหันหน้าไปทางพระสงฆ์ค่ะ นั่งนี่เลยค่ะ นั่งนี่เลยค่ะ นั่งเลยค่ะนั่งค่ะนั่ง
ในกระดาษมี
เตรียมความพร้อมค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาธุค่ะ อันนี้ทางวัดจัดทำหรือว่าคนเอามาช่วย
ก็มีทางวัดทำ ส่วน
วันนี้เทวดามาร่วมอนุโมทนาบุญ
หลักก็คือทางวัดนะคะ แล้วก็จะมี ทางบ้านเอามาร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
85%
อันนี้ของทางบ้านนะคะ
ใครก็ได้ช่วยบอกเทวดาหยุดได้ไหม
แต่เป็นหลักก็คือทางวัดเป็นหลักค่ะ
โอเคค่ะเรียบร้อย ค่ะ
ของหวาน
รน และ รนนะคะและ คุณรนและคุณอารีค่ะคุณรนและคุณอารีร่วมทำบุญอีก50 ยูโรค่ะร่วมทำบุญที่ดินค่ะสาธุ ใครเสร็จแล้วนั่งเลยค่ะ ประจำที่เลยจ้านั่งประจำที่ ค่ะ พนมมือไว้อย่างเดียว อนุโมทนาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสีลวันตัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสีลวันโต อิมานิ ปฏิคันหาตุ
ดีค่ะ
อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานันจะ กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ก๋วยเตี๋ยวมี5หม้อจริงไหมคะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นับได้แค่3หม้อเอง
ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร
อันนี้หมูตุ๋น
กับทั้งสิ่งของ อันเป็นบริวาร
อ๋อหมูตุ๋นโอ้น่าทานจริงๆลูกชิ้น
ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สาธุนะคะ
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะภิกขุนังสังฆทานังยะถาสุขังปริพุนทานโต
ขอเชิญทุกท่านนะคะ ให้เชิญพิจารณาอาหารนะคะ
ลูกชิ้นกับหมู
เรามีหมูปิ้งนะคะ เดี๋ยวพี่เมย์ไปถ่ายทอดสดข้างนอกเลยจ้า ค่ะ
อุ้ยพี่รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ โอ้วิเวียนอเตอร์อันเดอร์ อันนี้พี่ปิยาหนูใช่ไหม ย่า
อ๋อตรงนี้เย็นชุ่มฉ่ำเลย
ค่ะ
ไก่ทอดลูกชิ้นทอดหมูย่าง
อันนี้หมูปิ้งค่ะ
เอาหมูปิ้งค่ะ
หมูปิ้งไม่หมูย่างค่ะ
หมดเลยจ้า
ลูกชิ้นกับหมูปิ้ง
พี่หมดไปก่อน
สาธุค่ะจากไหนคะ
ขอบคุณค่ะ จากเดนฮาร์กค่ะ
โอ้ยมาไกลเลยนะ ฝนชุ่มฉ่ำ สาธุสาธุ
สาธุค่ะ มากเลย
ไหนขอดูหน้าหน่อยสิคะสาธุ
จากเดนฮาร์กค่ะ
เสือก
มาเป็นประจำเลยเนาะ
ค่ะมาเป็นประจำค่ะ
ในนี้ได้เลยแล้วก็ช่วยกัน
มาปิ้งหมูประจำ
มีร้านนวดชื่ออะไรนะ
ร้านชมจันทร์ค่ะ
อ๋อ
ช่วยกันสองฝั่งเลยได้
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ แม่ครัวเดียวนะคะแม่ครัวแม่ครัวไฮโซแล้วนะคะ
อืม
ไม่ได้เอาไม่จะ